เด็กยุคสมัยนี้ไม่เคยเชื่อฟังพ่อแม่นะ เชื่อฟังเพื่อนฝูงกับเชื่อฟังที่เขาเสาะหา แสกหามานะ นี่เป็นอย่างนี้ แล้วต้องการ อะไรรู้ไหม ต้องการเป็นตัวตนของตัวเขาเอง ต้องให้โอกาสเขาเต็มที่ แล้วพอได้โอกาสเนี่ย ถ้าเขายังออกจากบริษัทเราไปนี่ ผมไม่โทษเขานะ เราต้องทบทวน บริษัท ทำไมคนเก่งๆไม่อยู่อะบริษัท อย่าไปโทษเขา ต้องโทษบริษัทเอง เพราะเราสร้างเขาให้โอกาสเขา แล้วให้เติบโตเร็วอย่างนี้ แล้วทำไมยังไม่เอา เขาทำไมยังออกจากเราไป เขาต้องแสดงว่ามีคนที่ให้ดีกว่าที่เราให้อีก วิธีที่ให้เนี่ยไม่ใช่เงินอย่างเดียวนะครับ ต้องให้อำนาจนะ ให้โอกาส ให้โอกาสเขาไม่พอต้องให้อำนาจเขา ไม่ต้องไปฟังคนอื่นว่าชี้ว่าคุณเป็นอย่างนั้น คุณทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้ คนเก่งเขาไม่เป็นหุ่นยนต์นะครับ เขาต้องการเป็นตัวตนของตัวเอง แต่ถ้าบริษัท CP ให้โอกาสเขาอย่างนี้ นะครับ ให้ความท้าทายยิ่งมายิ่งคุณเก่งเหรอ เก่งมากขึ้น คุณขยายรับผิดชอบมากขึ้นเลย CP ก็พอใจ ชอบ คนที่รับงานไปก็พอใจ เพราะตำแหน่งเลื่อนขึ้น เกียรติสูงขึ้น อำนาจมากขึ้น จริงๆแล้วคนเก่งเนี่ยเขาต้องการอะไรรู้ไหม ต้องการอำนาจเป็นที่หนึ่ง เพื่อแสดงความสามารถเขา ต้องการที่สองคือเกียรติ ที่สามถึงจะเงินเดือน นะครับ ถ้าคนที่เอาเงินเดือนมาตั้งต้นก่อนเนี่ย คนนี้ไม่เก่งหรอก คือเขายังไม่มั่นใจตัวเขาเองเนี่ย ถ้าคนที่เก่งจริงๆเขามั่นใจว่าผมทำผลงานแล้ว ถ้าคุณให้ผมไม่คุ้ม ผมก็ไปทำเอง ผมก็ไป ทำกับคนอื่นก็ได้เยอะแยะ ถมแถไป เขาไม่เกี่ยง เขาเกี่ยงอะไรรู้ไหม เกี่ยงว่าผมมีโอกาสแสดงความสามารถผมไหม ผมมีโอกาสไหม ไม่ใช่ไปฟังคนอื่น สั่งผมกลายเป็นหุ่นยนต์ นะครับ